สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ผมให้ไปทางด้านเดอะนิวเซนนะครับแล้วก็สูงคู่ของอาโลกาพบกับทางด้านของเบนฟิก้านะครับก็สดชื่นไปทั้ง 2 คู่เลยนะครับทางด้านเดอะนิวเซนนะครับก็เอาชนะไปได้3-0นะครับก็หวานเจี๊ยบกันไป ส่วนคู่ของอาโลกากับเบนฟิก้านะครับเบนฟิก้าก็เอาชนะไปได้3-0นะครับก็สูงปี๊ดเลยนะครับก็เข้าเช่นเดียวกัน ใครที่ตามผมเมื่อวานนี้หน้าช่อง 2 ตัวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครนะครับที่อยากได้เด็ดๆแบบนี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอครับสำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับที่ผมจะวิเคราะห์มาให้นะครับก็คัดมาให้ 2 คู่เช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยสำหรับคู่แรกนะครับมองไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันได้เลยครับแทร็บซอนสปอร์นะครับวันนี้พบกับทางด้านของอันตันยาสปอร์สำหรับคู่นี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงสูสีกันมากๆครับแต่ถ้าพูดถึงในความได้เปรียบวันนี้ทางด้านของแทร็บซอนสปอร์มีความได้เปรียบอยู่คือการได้เล่นในบ้านนะครับและทรงบอลคู่นี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าดูเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันด้วยนะครับผมจึงแนะนำว่าคู่นี้แนะนำให้มองไปทางด้านของแทร็บซอนสปอร์ดีกว่าที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะและเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับมองไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันได้เลยครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับทางด้านของบาก้าสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าอันดับตารางคะแนนและฟอร์มเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงสูสีกันมากๆเลยครับแต่ในเรื่องของสถิติ head to head นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านลิสบอนเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านะครับและวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วย ซึ่งลิสบอนเนี่ยเวลาได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าคาดหวังกับพวกเขาได้เยอะเหมือนกันนะครับและเรทวันนี้ที่ลิสบอนเปิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยและน่าไปด้วย ผมจึงแนะนำว่าคู่นี้ให้มองไปทางด้านของลิสบอนดีกว่านะครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้าน และเรทวันนี้ก็ค่อนข้างสวยเนี่ยผมว่าน่าจะเอาชนะและเก็บ 3 แต้มจากบาก้าได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่ลิสบอนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกมองไปที่แทร็บซอนสปอร์ครับส่วนตัวที่2นะครับมองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ให้ไปในวันนี้ รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับส่วนใครที่อยากได้เด็ดๆมากกว่านี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับที่มีให้ทั้งบอลสดบอลตัว V และบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ